ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เฮ็ดแกงปลาขี้เหล็ก ใส่หนังกินครับกำลังเตรียมเครื่องครับปลาขี้เหล็กกับ ต้มปูนเรียบร้อยแล้วหนังก็ต้มมันเปื่อยๆแล้วครับ ใส่หอมแห้งนี่ลงไปครับแซ่บอีหลีเลยครับแกงปลาขี้เหล็ก ใส่หนังครับมื้อนี้ครับทุกคนครับ เนี่ยอยู่ในหม้อนี่ครับ ใส่น้ำใบยะนางลงไปแล้วครับ
คั้นแช่ไว้ถึงคั้น
น้ำเดือนั่งคัน มีใบเนี่ยยังหลายครับอยู่ข้างบ้านครับ เรียกหยังไว้ก็เลยคั่นใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้ครับ เวลาเฮ็ดกินมันก็ได้กินง่ายเฮ็ดกินง่ายรวดเร็วทันใจครับบ่ต้องเสียเวลามาขดมาคั่นใหม่ครับ
เละแห้ง
ตำเครื่องเยอะครับ
ตอนต้มเหมือนต้มใช้น้ำกัน แต่ที่ต้ม มาก ใส่พริกแห้ง เกลือ นี่เกลือนะเกลือเกลือ เกลือไปเนี่ยนะ หมักเผ็ดก็เลยกินเผ็ด อันนี้ไม่มีมะแข้งเอาขี้เหล็กใส่นะคะ ใส่ขี้เหล็กนะคะ
ใส่ขี้เหล็กลงไปครับใส่ขี้เหล็กยอดขี้เหล็กครับ ครับใส่ตูเอาไปใส่แกงใส่ขี้เหล็กครับ
เพราะว่าถ้าแกงขี้เหล็กกับผักติ้วใส่น้ำจะแซ่บ ลองดู ลองยอดเอายอดผักติ้วใส่ดู ใส่นิดๆ
วัน
ผักติ้วนะคะผักติ้ว แม่ก็คือไม่ได้ไป คุณนะ ดู ขาข้อ ยัวยัวค่ะ เติมนิดนึง เติมปลาร้าเติมผงนัวลงไป นัวนัว
ซิมแนวกินให้เดี๋ยวซิมตอนฮ้อน
เออ มันบ่เพิ่นว่ามันบ่แซ่บ
บ่รู้รสชาติ
บ่รู้รสชาติ
ต้องซิมตอนมันเย็นๆแล้วมันจะได้รู้รสชาติของแนวกินว่าแซ่บบ่แซ่บครับ
ปิดท้ายนะคะ ปิดท้ายแล้วนะคะ มีปิดท้าย
ใส่ ใบอิหยังเนี่ยใบผักอีตู
ใบอีตูใบแมงลักภาษาไทย
เก็บลงไปเลยครับ หลายครับผักอีตูนะนี่บ่ต้องห่วงครับ ปลูกเองกินเองครับ บ่ต้องเสียดายมันครับผักอีตู สุดยอดเสร็จสิ้นกระบวนการเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับเพราะว่าเฮ็ดอีหยังครับการใส่ผักอีตูน
ครับ
ลงไปสุดท้ายนะแปลว่าแนวกินนั่นเสร็จเรียบร้อยพร้อมสิกินเรียบร้อยแล้วครับ ครับมากินข้าวนำกันครับมื้อนี้เฮ็ดแกงผักขี้เหล็กใส่หนังกินครับ psap นำกันครับ อยากกินหยังก็ได้กินครับทุกคนครับ คือเก่าครับ